ดีครับผมกร KN เจลบัสเตอร์นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับนะทำไมถึงเสียบ่อยทำไมเซลล์แบตถึงตายนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สาเหตุหลักๆที่แบตเสียเพราะอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะครับนะก่อนจะ พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ที่มันเสียนะ คือมีลูกค้านะครับเขามาขอให้ผมทำคลิป อธิบายให้หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าแต่งปืนเจลไปแล้วมีมีนะครับบอกว่าปืนเจลเนี่ยที่ผมแต่งนะครับ เสียเพราะบอร์ดนะครับแบตเสียเพราะบอร์ดพังเพราะบอร์ดนะครับอันเนี้ยเป็นความเข้าใจแบบโคตรจะผิดๆเลยนะครับนะผม แบตพังเพราะบอร์ดฮะผมนั่งฮะฮะ คือไม่ได้ว่าผมแค่นี้นะก็มีคนมาว่าผมนะครับว่าอุ้ยพี่พี่บอร์ดพี่ทำแบตเสียงู้นงี้นะครับอันน่ารู้ไม่จริงนะครับนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายเลยนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วผมก็ไล่เคลียร์ลูกค้าส่วนส่วนใหญ่นะคอมาคุยกันเลยนะครับแบบว่าเออเนี่ยแบตมันเสียเพราะอะไรอะไรยังไงนะครับนะก็อธิบายเขาฟังครับถึงจะเข้าใจเนาะวันนี้เรามาเห็นภาพรวมกันเลยนะครับว่า จริงหรือเปล่าบอร์ดที่ผมติดตั้งเนี่ยทำแบตเสียโอเค อันนี้คือเรื่องแรกนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมจะใช้ test งานลูกค้า ได้ปีหนึ่งนะครับนะ ตัวเนี้ยไม่เคยเสียนะครับผ่านปืนแต่งที่ร้านแทบทุกกระบอกนะครับแต่แบตไม่เคยเสียนะครับนะอ่าแบตไม่เคยเสียเลยไม่เคยพังเซลล์ไม่เคยหายนะครับตัวนี้นะครับ test งานตลอดนะครับนะอ่า ถ้าเกิดจากบอร์ดจริงแบตผมจะต้องเสียนะครับนะแต่นี้ไม่เคยเสียนะครับนะ ส่วนตัวนี้ แบตเสียนะครับนะคือผมไม่มีพวกแบตที่มันเสียๆพวกแบตใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่มันเสียๆเนี่ยผมทิ้งไปหมดแล้วเนาะพอดีมันเหลือตัวหนึ่งลูกค้าส่งมา <laughs> นะครับนะผมก็เลยมาทำอธิบายฟังนะครับนะอย่างแรกนะครับแบตเสียเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากเล่นจนแบตเตอรี่หมดนะครับนะอ่าพอแบตเตอรี่หมดนะครับทำให้เซลล์แบตเนี่ยตายนะครับนะอ่าไอพวกสังเกตเลยครับใครที่เล่นแบตบวมนะครับแบตบวมบวมบวมเนี่ยนั่นแหละส่วนใหญ่เลยนะครับคนที่เล่นแบตบวมเนี่ยก็คือ อ่าแบตเล่นแบตแบบหมดบ่อยอะครับนะคือเล่นหมดตลอดอะคือไม่เหลือไฟไม่เหลืออะไรเลยครับนะ อ่าบางคนโชคดีก็เซลล์ไม่ตายครับบางคนโชคไม่ดีก็ อ่าแหละแบตพังนะครับแล้วก็บวมนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆที่แบตบวมนะครับ จากการเล่นหมดนะครับแล้วเซลล์ตายชาร์จแบตไม่เข้าแบตเสียนะครับนะอ่ะ แล้วกรณีที่สองนะครับเวลาร้อนๆก็ไปชาร์จก็มีโอกาสเสียนะครับนะชาร์จบ่อยเซลล์ก็เสียนะครับแต่แต่แต่เรื่องชาร์จบ่อยก็ชาร์จไปเถอะครับมันเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเราเล่นแล้วแบตมันอ่อนเป็นอะไรเนาะแต่ทางที่ดีเนี่ยก็คือให้ลูกค้าเนี่ยเล่นพอแบตมันรู้สึกว่าเฮ้ยอ่อนๆเนี่ยแบบรอบมันเริ่มอ่อนแล้วใช่ไหมแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันไม่กระชับเนี่ยให้เราถอดออกมาให้หายร้อนแล้วค่อยชาร์จนะครับนะเออนะครับนี่นี่คือแล้วก็อย่างที่สามนะครับที่แบตเสียเลยก็คือพวกที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จ ที่ชาร์จจีนนะครับนะ ที่ชาร์จที่เป็นพวกของก๊อปนะครับของก๊อปมันเยอะนะอ่าถ้าเราซื้อตามอ่าแอปส้มแอปม่วงอะไรแอปตามแอปต่างๆนะครับ อ่าเราควรระวังนะครับที่มันราคาถูกๆอ่ะร้อยห้าสิบ สองร้อยเงี้ยควรระวังไว้เลยนะครับนะอาจจะเป็นของปลอมนะครับจีนก๊อปจีนนะครับนะพวกนั้นชาร์จแล้วทำให้เซลล์ตายนะครับอย่างแบตพวกเนี้ย นี้เกิดไม่ได้เกิดจากการเล่นนะครับเกิดจากที่ชาร์จพาแบตพังนะครับนะอืมนะครับ พอเราเล่นเสร็จใช่ไหมเราถอดมาชาร์จเนาะ สักพักเรากลับมาใช้เอ้าแบตเราใช้ไม่ได้ครับนั่นแหละครับที่ชาร์จมันพาพัง คือตรงนี้ผมไม่ได้ทำอธิบายไว้นะเพราะว่าผมก็เจอกับตัวเองแบบพวกก้อนแบบราคาแพงๆอ่ะแล้วผมก็แบบโห ผมก็เลยอ่าผมก็เลยแบบรู้เลยว่ามันเกิดจากที่ชาร์จนะครับนะหรือไปถามร้าน บี บี ก็ได้ครับร้าน บี บี เขาก็รู้ครับว่าถ้าที่ชาร์จแบตไม่ดีนะครับนะแบตเตอรี่เสียได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหานะครับก็คือ อ่าถ้าอย่างถ้าอยากมั่นใจชัวร์ๆนะครับให้เล่นพวก balance charge นะครับนะ balance charge ก็มันก็จะประมาณนี้ครับเสียบปุ๊บเสียบอย่างนี้ปั๊บอ่ามันก็จะขึ้นสถานะเซลล์นะครับแล้วมันก็จะชาร์จแบบว่าไล่ไปพร้อมๆกันนะครับชาร์จทีละเซลล์นะครับคือแบ่งเซลล์ชาร์จแต่มันก็จะไป พร้อมๆกันนะครับนะเออ เนี่ยแหละครับที่ชาร์จ balance แต่แพงแต่มันจะถนอมคุณภาพแบตของ ผู้เล่นนะครับนะคือเราจะยอมจ่ายที่ชาร์จตัวหนึ่ง แพงๆนะครับแล้วก็ เพื่อถนอมแบต ดีๆนะครับเล่นยาวๆหรือเราจะยอมจ่ายที่ชาร์จถูกๆนะครับที่ชาร์จถูกๆเนาะ แล้วก็ซื้อแต่แบตเดี๋ยวก็ซื้อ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 แบตพังแล้วแบตพังแล้ว โทษปืนนะครับโทษปืนโทษคนแต่งโทษนู่นโทษนี่นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่นะครับคุณไปซื้อที่ชาร์จดีๆมาชาร์จก่อนนะครับ ที่ชาร์จแนะนำให้ซื้อหนึ่งนะครับที่จะได้ของแท้เลยคือตามร้านบีบีกันนะครับนะอันนี้ผมแนะนำนะตามร้านบีบีกันอ่ะเขาจะของของเขาราคาจะ ดีนะครับคือมันไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะครับคือคุณภาพของเขาคือมันเป็นของแท้แน่นอนนะครับนะเท่าที่รู้มาร้านบีบีกันนะครับนะอ่ะก็จะขายได้พวกของแท้เพราะเขาเป็นแบบพวกรถรถใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนาะเขาจะได้ของแท้นะครับเพราะเขาสั่งตรงเนาะ แต่ทีเนี้ยไอ จีนก๊อปจีนอ่ะมันก็มีเยอะครับข้อควรระวังเลยสำหรับที่ชาร์จนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมก็ใช้แต่ balance charge นะเวลาชาร์จแบตของผมเนี่ยเป็นปีผมใช้ตัวเนี้ยแบตผมไม่เคยพังนะครับนะอ่ะ balance charge นะครับก็แนะนำนะครับเพื่อนๆนะ ก็ไปหามาใช้นะครับหรือ ถ้าอยากจะสั่งกับผมก็ได้นะครับแต่ผมได้มาแพงนะครับผมก็ขาย บวกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมได้มาแพงจริงๆครับ จริงๆผมก็อยากได้มาถูกแหละแต่มันไม่มีนะครับนะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อทีแบบเป็นร้อยสองร้อยตัวนะครับนะ <laughs> ผมซื้อทีละสิบตัวสิบห้าตัวหรือไม่ก็สามตัวห้าตัวนะครับแล้วแต่ แล้วผมก็เลิกขายที่ชาร์จ ไปนานแล้วนะครับส่วนมากถ้าแต่ง step หนึ่งนะครับผมจะใช้ที่ชาร์จ ธรรมดานะครับ ที่ชาร์จธรรมดาแบบไหนนะครับก็คือแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับที่ชาร์จจากโรงงานเนาะ step หนึ่งก็จะคู่กับที่ชาร์จแบบเนี้ยเออ คือเราให้ตามของโรงงานอะนะครับคือเรา เราก็ไม่รู้ว่ามันจะพาแบตเสียไหมนะครับนะแต่ว่าผมไม่ได้ประกันพวกแบตเตอรี่เนาะแต่ว่าผมจะเช็คก่อนส่งอยู่แล้วพวกแบตเตอรี่เนี่ยผมจะชาร์จแบบ balance ให้ลูกค้าไปทุกคนคือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะพร้อมเล่นนะครับถ้าแต่งนะผมจะชาร์จให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเล่นนะครับแต่ที่ชาร์จเนี่ยผมไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่อะเขาเอาไปชาร์จก็ไม่ค่อยเจอคน แบตพังจากตัวนี้นะ ส่วนน้อยส่วนน้อยเลยครับนะ ที่ผมเพิ่งเจอก็เร็วๆนี้แหละนะครับที่พาแบตพังเนาะเพราะตัวนี้เนาะ แต่ทางที่ดีอ่ะ ไปซื้อที่ชาร์จตามร้าน บี บี เลยครับพวกชาร์จแบตสามเซลล์เนาะก็อีกเรื่องนะครับนะ ต่อให้เราใช้ที่ชาร์จ แบตดีขนาดไหนนะครับอันนี้อีกเรื่องนะแบตดีขนาดไหนนะครับ ถ้าคุณไปเจอที่ชาร์จที่พาเซลล์แบตเสียนะครับคุณต่อให้เป็นแบตโคตรดีโคตรอะไรแบตก็พังครับนะ เพราะที่ชาร์จคุณมันไม่ได้เรื่องนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเซลล์แบตกันนะครับว่าเนี่ย แบตเวลามันเสียเนี่ยมันหายไปเซลล์หนึ่งคือมันใช้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นที่วัดเซลล์นะครับถ้าใครแต่งแบบแต่งเต็มกับที่ร้านหรือที่ร้านจะให้ฟรีๆนะครับนะเออ สำหรับช่วงที่ผมเอาเข้ามานะผมจะให้ฟรีๆนะครับ เนี่ยพอเรา นี่นะครับพอเราเสียบไปนะครับปุ๊บมันจะขึ้นนะครับนี่นะครับ เซลล์หนึ่งนะครับ สี่จุดสาม นะครับเซลล์สอง สองจุดสี่ นะครับเซลล์สาม สี่จุดหนึ่งสอง นะครับ เซลล์สองตายนะครับอ่ะเพื่อนๆสังเกตนะครับนี่ นี่ครับเซลล์สองตายนะครับเซลล์สามปกเซลล์หนึ่งกับเซลล์สามปกติแต่เซลล์สองนั้นตายชาร์จไม่ได้ชาร์จไม่เข้านะครับอ่าแล้วทีเนี้ยพอใส่ปืนก็เล่นไม่ได้นะครับอ่ะแล้วเรามาดูแบตที่สมบูรณ์นะครับแบตที่สมบูรณ์คือยังไงครับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆดูนะครับนะ ผมจะเสียบนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ เซลล์หนึ่ง สี่จุดสองเจ็ด นะครับ เซลล์สอง สี่จุดสองห้า นะครับ เซลล์สาม นี่นะครับ สี่จุดสองเก้า นะครับ อันนี้คือแบตที่ยังปกติแล้วก็ยังจะใช้งานได้อีก ไปอีกเรื่อยๆครับ ไม่มีพังนะครับนะ จะจนมันมันจะหมดคุณภาพของมันนะครับนะ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมใช้ดีชาร์จดีเนาะ ซื้ออย่างเงี้ยมันจบไง เออ ซื้ออย่างเงี้ยมันเสียเงินทีเดียว เออ มันหมด มันก็หมดทีเดียวไง มันไม่ได้พาแบตพังไงครับ แต่ถ้าเราซื้ออย่างนี้ แต่ที่ชาร์จจีนก๊อปนะครับ จีนก๊อปจีนปุ๊บ ชาร์จไป เอ้ย เพิ่งซื้อแบตมา เสียอีกแล้ว วันหนึ่งเสียอีกแล้ว สองวันเสียอีกแล้ว วันเดียวเสียอีกแล้ว จริงๆวันเดียวก็รู้ผลครับ สำหรับที่ชาร์จไม่ดีนะครับ วันเดียวก็รู้เลยว่าเซลล์จะตายนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อย่าเข้าใจผิดนะครับ ว่าปืนพาแบตเสีย ก็อาจจะมีมั่งนะครับ ปืนที่พาแบตเสียนะครับนะ แต่ผมมองว่ายากน้อยมากครับ สำหรับปืนที่ติดบอร์ดนะครับนะ น้อยมากที่จะพาแบตเสียนะครับ ว่าเพราะว่าอะไร เพราะบอร์ดอะ เพราะบอร์ดนะครับ มีอะไร บอร์ดเนี่ย เวลาแบตมันอ่อนนะครับ อย่างแบตมันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย มันตัดครับ มันมีระบบตัดนะครับนะ ทำให้ปืนยิงไม่ได้ครับนะ คือมันจะตัดก่อนแบตเราจะเสียนะครับนะ เออ เพื่อเตือน ปืนมันจะยิงไม่ได้เลย ถ้าแบบว่าถึงแบตมันเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย มันเตือนละ ปืนยิงไม่ได้ครับ พอยิงไม่ได้ปุ๊บก็ต้องถอดออกไปชาร์จนะครับนะ เพื่อให้แบตเต็มร้อย เพื่อกลับมาเล่นนะครับ เนี่ยข้อดีของบอร์ดคือมัน save แบตด้วยนะครับนะ มันไม่ได้พาแบตเสียนะครับ เราต้องมองใหม่นะครับว่า อ่ะ มันช่วยรักษาถนอมของเราด้วยนะครับ ข้อดีของบอร์ดนะครับ ถ้าคิดอย่างนั้นอ่ะ พวก บี บี กันนะครับนะ พวกคิดอย่างนั้นคนที่เขาเล่น บี บี เขาคงไม่ใส่บอร์ดใส่อะไรหรอกครับนะ เออ มันรักษาได้เยอะครับนะ เออ มันแบบ มันดีอ่ะ เอาจริงๆใส่บอร์ดอ่ะ มันดียังไงมันก็ดีกว่าหน้า contact นะ สำหรับผมนะครับ หน้า contact ก็ดีครับ มันก็ไม่จุกจิกครับ แต่ถ้าใส่บอร์ดไปแล้ว มันก็ยังดีกว่านะครับ สำหรับผม อ่ะ นั่นแหละครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเรื่องแบตเนาะ ก็มัน มันต้องทำคลิปอะครับ ไม่งั้นลูกค้าก็จะเข้าใจแต่อย่างนี้ไงครับนะ เออ บอกว่าผมทำปืนแบตเสียแบตอะไรนะ ผมก็อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ ว่ามันเกิดจากที่ชาร์จนะครับนะ กับการเล่นนะครับนะ ผมถึงไม่รับเคลมแบตนะครับนะ ถ้าใครก็มีลูกค้าที่แบบมาอย่างเงี้ยแหละ แล้วผมก็เลยบอกอ่ะงั้นลองเปลี่ยนที่ชาร์จดูนะครับนะ พอเนี่ยพอลองเปลี่ยนที่ชาร์จแล้วเนี่ย เออใช้แบบ balance ไหม สุดท้ายเขาก็เงียบครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันใช้ได้ดีครับนะ เออแบตเขาไม่พังแล้วนะครับ ปืนเขาก็ไม่มีปัญหาแล้วทีเนี้ย บางคนเนี่ยแบบโหส่งมาให้ผมเนี่ยเกือบสิบก้อนก็มี บอกแบตเสียแบตเสียตลอดเลยเนี่ยไม่รู้เป็นไรพี่ยิงไม่ได้แล้วปืนเนี่ย แต่พอมาเสียบแบตผมปุ๊บปืนเขาไม่ได้เสียครับ คือยิงได้ปกติทุกอย่างนะครับ ยิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็เลยไล่เช็คแบตเขาเนี่ย อย่างใช้ตัวนี้เช็ค อ๋อ เซลล์แบตเขาเสีย อ่า แล้วเขาเสียแบบเซลล์สองเหมือนกันหมดนะครับ นั่นก็เพราะว่าที่ชาร์จเขาครับนะ โอเคครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ก็ฝากคอมเมนต์นะครับนะ ถ้าผมเข้าใจผิดยังไงครับ แต่อันเนี้ยจากประสบการณ์โดยตรงของผมนะครับนะ ที่มาบอกเล่านะครับ อ่าไม่ได้ศึกษาผ่าน YouTube หรืออะไรนะครับ เพราะว่าพวกเจลอ่ะค่อนข้างจะต้องมานั่งศึกษาเองนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องแบตเตอรี่นะครับนะ แต่ผมรู้ว่ามันพังเพราะอะไร มันเสียเพราะอะไรนะครับ <coughs> อาจจะพูดแทนได้หลายๆคนด้วยนะครับนะ ซึ่งคนที่เล่น บี บี เขาก็รู้อยู่แล้วครับเรื่องนี้ คนที่เขาเล่นประจำนะ เป็นสาย บี บี เนาะ พวกที่ชาร์จนี่ก็สำคัญครับนะ เขายังรู้เลยว่ามันมีจีนก๊อปจีนนะครับนะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนใครสงสัยเรื่องอะไรนะครับ แบบสงสัยอ่ะ แบบว่าพี่ปืนเจลอ่ะ ผมอยากให้รู้หน่อยว่าอาการแก้ไขไง คอมเมนต์มาครับ แล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปตอบให้นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับนะ แต่ขออย่างเดียวครับเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับนะ ผมก็ดีใจนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนติดตามนะครับ เพื่อนๆก็ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบคุณมากครับ